ฉันคือ Lightning McQueen นะ ฉันจะไม่ยอมนายหรอก <laughs> ฉันก็คือ franchesco ฉันไม่เคยยอมใครหรอก เฮ้ย รอฉันด้วย ฉันชื่อว่าเมเทอร์ ฉันจะตามทุกคนไปด้วย งั้นไปกันเลย อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แทมทะละแลมแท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 ม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดดีทีวีนะครับ วันนี้มาพบกับพี่สไปเดอร์แมนวันนี้นะครับพี่สไปเดอร์แมนจะมารีวิวนี่เลย เป็นรถแมคควีนเมเทอร์แล้วก็ฟรานเชสโก้นะครับจากการ์ตูนเรื่อง Cars ภาค 2 นะครับ ซึ่งความพิเศษของ 3 คันนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่รถที่สามารถที่จะเข็นไปอย่างนี้เล่นอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ความพิเศษของทั้ง 3 คันนี้เนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยครับ ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือว่าเป็น Lightning McQueen แบบ Transformer และจะ เมเทอร์แบบ Transformer แล้วก็ franchesco แบบ Transformer นะครับอ่ะเรามาดูทั้ง 3 คันแบบเต็มๆกันเลยดีกว่านะครับอันนี้คือกล่องของมันนะครับ แต่เนื่องจากว่าทั้ง 3 คันนี้เราออกมาจากกล่องนั้นครับ น้องดีเจแกอยากเล่นก่อนเราก็เลยแกะให้ดูก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่กล่องมันดีกว่า กล่องมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ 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 ถ้าแปลงร่างแล้วนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับอ่ะดูไปเลย เรามาดูทั้ง3คันนะครับ คันแรกก็นี่เลยพระเอกของเราครับ Lightning McQueen ว้าว ขับเช่า คันต่อไปครับนี่ครับเมเทอร์ดูเมเทอร์นะครับ นี่ เมเทอร์ก็สวยงามมาก คันต่อไปครับนี่เลย franchesco นะครับ คู่แข่งคู่ปรับของแมคควีนในภาค 2 นะครับ เอาละครับเราเห็นทั้ง3คันกันแล้วนะครับแล้วอยากจะบอกว่า3คันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเข็นไปนะครับได้อย่างสุดยอดมากเลยนะฮะนี่เล่นได้อย่างแบบไม่มีที่ติจริงๆครับเรียกได้ว่างานดีมากครับทั้ง3คันนี้ที่สไปเดอร์แมนเชื่อว่าน้องๆเนี่ยคงอยากจะเห็นแล้วว่าเอ๊ะมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้จริงไหมงั้นเรามาลองแปลงร่างกันเลยเริ่มแรกที่เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับเจ้าฟรานเชสโก้นะครับ โอ้โห เห็นไหมฮะ นี่ครับเป็นหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ฟอร์มูล่าวันนะครับก็คือเจ้าฟรานเชสโก้นี่เองครับโอ้โหสุดยอดครับต่อไปหมุนก่อนหมุนให้ดูครับ คันต่อไปนะครับนี่เลยเอาเมเทอร์สวัสดีน้องๆทุกคนเดี๋ยวพี่เมเทอร์จะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ให้น้องๆทุกคนดูฮ่าฮ่าโอ้โห และตัวสุดท้ายนะครับก็นี่เลย Lightning McQueen พระเอกของเรานะครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ชิป และนี่นะครับก็เป็นรถทั้ง 3 คันที่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ทั้ง franchesco เมเทอร์แล้วก็แมคควีนนะครับซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าน้องๆน่าจะเคยดูเรื่อง4ล้อซิ่งซ่าท้าโลกหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเรื่องขานะครับทั้งภาค 1 และภาค 2 นะครับเอาล่ะวันนี้พี่สไปเดอร์แมนมารีวิวให้น้องๆได้ดูกันแล้วนะครับชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับวันนี้พี่สไปเดอร์แมนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวยงามจังเลย